สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ชวนคนสำคัญของคุณเลิกบุหรี่ feel ดีกลิ่นแน่น ต้อง เค เอส เท่านั้น คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เมื่อสัตว์ใหญ่ตัวมหึมาคือครอบครัวของเด็กผู้หญิงที่เลี้ยงมันมา เธอต้องขัดขวางบริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่ให้เปลี่ยนเพื่อนรักของเธอให้กลายไปเป็นอาหาร เธอจึงต้องออกเดินทางเพื่อทำภารกิจช่วยเหลือเพื่อนของเธอ เรามาช่วยกันลุ้นกันนะครับว่าตอนจบจะเป็นยังไง และนี่คือเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ โอจา หนังได้เปิดเรื่องมาที่การเปิดตัวของบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอาหาร บริษัทแห่งนี้มีชื่อว่ามิลันโดนะครับ และในวันนี้ ซี อี โอ คนใหม่ ซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของผู้ก่อตั้งบริษัทกำลังจะแสดงวิสัยทัศน์ของการดำเนินงานของบริษัทภายใต้การนำของเธอ ซี อี โอ คนใหม่นี้เธอมีชื่อว่าลูซี่ ลูซี่ก็ได้บอกว่าเธอได้ค้นพบหมูพันธุ์หนึ่ง ซึ่งเธอเรียกมันว่าซุปเปอร์หมู มันถูกค้นพบในฟาร์มที่ประเทศชิลี แล้วก็ถูกนำมาเลี้ยงที่ฟาร์มปศุสัตว์ของมิลันโดในอาริโซนา พวกนักวิทยาศาสตร์ของเราเฝ้าเลี้ยงดูมันด้วยความรักและเอาใจใส่ จนได้ลูกซุปเปอร์หมูมาทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว พวกมันเกิดจากการผสมพันธุ์โดยธรรมชาติ ไม่มีการบังคับ ซึ่งมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีการดัดแปลงทางพันธุกรรม แล้วเราก็ได้กระจายลูกหมูเหล่านั้นไปทั่วโลก ให้เกษตรกรทั่วโลกได้เลี้ยงดูมันตามวิถีทางของพวกเขา แล้วเราก็ให้สำนักงานมิลันโดในประเทศนั้นๆ คอยให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา และนี่ก็คือการปฏิวัติในอุตสาหกรรมปศุสัตว์ ต่อจากนั้นลูซี่ก็ได้แนะนำผู้ชายคนหนึ่ง เขาคือดรจอห์นนี่ ดรจอห์นนี่เขาคือผู้เชี่ยวชาญทางด้านปศุสัตว์ และเขาก็บอกว่าจะมีการประกวดซุปเปอร์หมู ซึ่งเกษตรกรทั้ง ยี่สิบหก คนที่ได้นำเจ้าซุปเปอร์หมูไปเลี้ยง จะได้รับรางวัลมากมาย พร้อมทั้งเป็นตัวแทนของบริษัทมิลันโด เมื่อเจ้าซุปเปอร์หมูที่เขาเลี้ยง ชนะเลิศการประกวด และการเลี้ยงซุปเปอร์หมูครั้งนี้จะใช้เวลานานถึง สิบ ปี และเวลาก็ผ่านไปถึง สิบ ปี ที่ใจกลางป่าของประเทศเกาหลีใต้ ก็มีสาวน้อยคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่ามิจา และเธอก็ได้เลี้ยงซุปเปอร์หมูตัวหนึ่งจนมีตัวใหญ่โตมหึมา ส่วนเจ้าซุปเปอร์หมูของเธอนั้นมีชื่อว่าโอ๊กจา เธอเลี้ยงเจ้าโอ๊กจามาตั้งแต่มันยังตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วถึง สิบ ปี มันเลยทำให้พวกเขานั้นสนิทกันมาก ไปไหนก็ไปด้วยกัน มิจาชอบพาเจ้าซุปเปอร์หมูไปเดินป่า พาไปเล่นน้ำ พาไปเก็บผลไม้ เธอเลี้ยงดูเจ้าโอ๊กจาเป็นอย่างดีและที่บ้านมิจาก็ได้อาศัยอยู่กับปู่ของเธอเพียงสองคน แล้วก็มีเจ้าโอ๊กจานี่แหละที่คอยเป็นเพื่อนเล่นกับเธอ จากนั้นก็มีอยู่วันหนึ่งทางเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิลันโด นำทีมโดยดรจอนนี่ก็ได้มาที่บ้านของมิจา พวกเขาก็ได้มาตรวจสุขภาพของเจ้าโอ๊กจา และมันก็ปรากฏว่าเจ้าโอ๊กจาเป็นซุปเปอร์หมูที่มีรูปร่างใหญ่โตแข็งแรง สมบูรณ์ดีทุกอย่าง จนมันชนะการประกวดจากซุปเปอร์หมูทั้งหมด ยี่สิบหก ตัว และนั่นมันก็หมายถึงว่าเจ้าโอ๊กจาจะต้องเดินทางไปอเมริกา ส่วนมิจาและปู่ก็ได้รับหมูทองคำซึ่งมันมีมูลค่ามาก เป็นรางวัลตอบแทนสำหรับการเลี้ยงดูเจ้าโอ๊กจามาถึง สิบ ปี แต่ว่าพวกรางวัลเหล่านี้มิจานั้นไม่อยากได้เลย ถ้าต้องแลกกับการต้องเสียเจ้าโอ๊กจาไป หลังจากที่คนของบริษัทมิลันโดได้กลับไปแล้ว พร้อมกับเจ้าโอ๊กจา มิจาก็รู้สึกเศร้ามาก เพราะเธอยังคิดถึงเจ้าเพื่อนรักของเธอ และในคืนนั้นเอง เธอก็ได้ตัดสินใจจะออกจากบ้าน เพื่อไปตามหาเจ้าโอ๊กจา เธอได้ทุบกระปุกออมสินเพื่อจะนำเงินติดตัวไปด้วย พร้อมกับหมูทองคำที่เธอได้มาเป็นรางวัล แล้ววันรุ่งขึ้น มิจาก็ได้มาถึงบริษัทมิลันโดสาขากรุงโซล และที่นั่นเธอก็ได้เห็นว่าพวกคนงานกำลังพาโอ๊กจาขึ้นรถบรรทุก เพื่อจะตรงไปยังสนามบิน แล้วส่งโอ๊กจาไปยังอเมริกา เธอจึงได้วิ่งตามรถบรรทุกคันนั้นไป เธอวิ่งตามไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เธอก็กระโดดเกาะรถบรรทุกไว้ได้ แล้วในทันใดนั้นเอง มันก็มีรถบรรทุกสีดำอีกคันหนึ่ง ซึ่งภายในรถบรรทุกคันนั้น มันก็มีพวกกลุ่มคนใส่ชุดไอ้โม่ง ปิดบังใบหน้าของตัวเองเอาไว้ พอถึงภายในอุโมงค์รถบรรทุกสีดำก็ได้มาเบียดรถของบริษัทมิลันโดให้จอดลง จากนั้นคนในรถบรรทุกสีดำก็ได้มาจับตัวเจ้าโอ๊กจา แต่ว่าในตอนนั้นมิจาได้ปีนขึ้นไปบนหลังคารถ แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อโอ๊กจา พอเจ้าโอ๊กจาได้ยินเสียงที่มันคุ้นเคย มันก็รีบวิ่งไปหามิจา แล้วจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้วิ่งหนีออกจากอุโมงค์แล้ววิ่งไปตามถนน ผู้คนตามท้องถนนต่างก็ตกใจ มิจาเลยได้พาเจ้าโอ๊กจาวิ่งลงไปทางรถไฟใต้ดิน ตอนนี้พวกตำรวจและกลุ่มคนชุดไอ้โม่งก็ได้วิ่งตามพวกเขาไป โอ๊กจาวิ่งชนเข้าของทุกอย่าง เพราะว่าร่างกายอันใหญ่ของมัน และก็เหมือนกับว่าเจ้าโอ๊กจาจะวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันบาดเจ็บที่เท้า และในตอนนั้นพวกกลุ่มคนในชุดไอ้โม่งก็มาถึงตัวของมิจาพอดี และพวกตำรวจก็ได้ยิงลูกศรอาบยาสลบตรงมายังพวกเขา กลุ่มคนในชุดไอ้โม่งเหมือนได้เตรียมการเอาไว้แล้ว พวกเขากางร่มออกมาเพื่อรับลูกดอกอาบยาสลบ แล้วก็มีใครบางคนในกลุ่มไอ้โม่งนั้น ช่วยไปดึงของที่อยู่ที่เท้าของโอ๊กจา และเขาก็บอกกับมิจาว่าเราเป็นพวกเดียวกัน เรามาช่วยเธอกับโอ๊กจา จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้ขึ้นรถบรรทุกสีดำไป ขณะที่อยู่ในรถบรรทุก พวกคนในชุดไอ้โม่งก็ได้เปิดเผยใบหน้าของพวกเขา และก็ได้แนะนำตัว คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนี้ เขามีชื่อว่าเจ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่คอยแปลภาษาให้มิจาฟัง พวกเขาคือองค์กรแนวหน้าเพื่อเสรีภาพของสัตว์ พวกเขาคอยช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ จากโรงฆ่าสัตว์ ในสวนสัตว์ หรือว่าในห้องทดลอง เราจะพังกรงเข้าไป และทำให้พวกสัตว์เหล่านั้นเป็นอิสระ และนี่ก็คือเหตุผลที่เรามาช่วยเจ้าโอ๊กจา พวกเราช่วยเหลือสัตว์ที่โดนทำร้ายมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เราจะเปิดเผยการกระทำอันโหดร้ายของบริษัทมิลันโดต่อสาธารณชน โอ๊กจาจะถูกพาตัวไปที่ห้องทดลองใต้ดินของบริษัทมิลันโด ที่นั่นเป็นที่ที่โอ๊กจาถูกสร้างขึ้นมา มันไม่ได้ถูกค้นพบที่ประเทศชิลี อย่างที่โฆษณาเอาไว้อย่างสวยหรู มันถูกตัดต่อทางพันธุกรรม ทุกอย่างที่เธอรู้เกี่ยวกับโอ๊กจา มันคือเรื่องโกหก และแผนการของเราก็คือหยุดโครงการของพวกเขาเหล่านั้น และการที่จะทำมันได้ เราต้องการวิดีโอที่ถูกถ่ายมาจากภายในห้องทดลอง ตอนที่พวกเขากำลังทำทารุณโหดร้ายกับสัตว์ และพวกเราจะทำตามแผนต่อไป ถ้าเธอเห็นด้วย แผนของเราก็คือเราจะติดกล้องวิดีโอไว้กับโอ๊กจา และนักวิทยาศาสตร์ของมิลันโดกำลังรอที่จะทดสอบมัน แล้วเจก็ได้ให้ดูอุปกรณ์ไร้สาย ซึ่งมันมีกล้องวิดีโออยู่ในนั้น ที่จะเอาไปติดกับโอ๊กจา หลังจากที่เราได้ภาพวิดีโอแล้ว เราจะไปช่วยโอ๊กจาทันที ตอนนี้เราอยากรู้ว่าเธอจะตัดสินใจยังไง และมิจาก็บอกไปว่าให้พาโอ๊กจากลับไปที่ภูเขา กลับไปที่บ้านของเธอ แต่ว่าคนที่แปลภาษาเขากลับแปลภาษาบอกไปว่า มิจาตกลงที่จะทำภารกิจนี้ด้วย แล้วตอนนั้นเองทุกคนในรถบรรทุกก็ดีใจเข้ามาสวมกอดกับมิจา และเมื่อรถบรรทุกวิ่งมาถึงกลางสะพาน พวกสมาชิกองค์กรรักสัตว์ก็ได้กระโดดลงน้ำไปทีละคน แล้วก็ปล่อยให้รถตำรวจมารับตัวมิจากับโอ๊กจาไป และตอนนี้ทางสำนักงานใหญ่ของมิลันโดที่อเมริกา ก็ได้เห็นข่าวความโกลาหลวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่กรุงโซล นั่นมันทำให้หุ้นของบริษัทตก และก็ภาพพจน์ที่ไม่ดีของบริษัทเกิดขึ้น ทางบริษัทจึงได้เปลี่ยนแผนใหม่ ที่ตอนแรกจะนำเจ้าโอ๊กจาเพียงตัวเดียวกลับมาอเมริกา ตอนนี้จะให้มิจามาด้วย แล้วก็ให้พวกเขาได้มาเจอกันในงานประกาศผลรางวัล ชนะเลิศของซุปเปอร์หมูทำให้ภาพการพบปะกันครั้งนี้ มันดูซาบซึ้งกินใจ พวกเขาได้พรากจากกัน แต่ก็ได้กลับมาเจอกันบนเวทีของเรา จากนั้นทางบริษัทมิลันโดก็ได้ดูแลเรื่องการเดินทางของมิจามายังอเมริกา ให้สื่อมวลชนทำข่าวการเดินทางของเธอ ส่วนเจ้าโอ๊กจาเมื่อมาถึงอเมริกาแล้ว มันก็ได้ถูกนำตัวไปที่ห้องทดลองใต้ดินของบริษัทมิลันโด และก็เป็นไปตามคาดที่นั่นโอ๊กจาและก็ซุปเปอร์หมูตัวอื่นได้ถูกทารุณสำหรับโอ๊กจาการต้อนรับน้องใหม่ก็คือ การผสมพันธุ์กับหมูตัวผู้ตัวอื่น โดยมีดรจอห์นนี่เป็นหัวหน้าทีมในการทดลอง และภาพจากกล้องวิดีโอที่ติดไว้ที่ตัวของเจ้าโอ๊กจาก็ได้ถูกบันทึกไว้ พวกสมาคมคนรักสัตว์ที่ดูอยู่ก็รู้สึกทนไม่ได้ อยากจะให้เรื่องนี้มันจบๆเร็วๆ พวกเขาอยากจะเปิดโปงบริษัทนี้เต็มทีแล้ว และในตอนนั้นเอง คนที่แปลภาษาเขาก็ได้บอกว่าตอนที่อยู่ในรถบรรทุก มิจาไม่ได้อยากจะทำภารกิจนี้ เธออยากให้พาโอ๊กจากลับบ้าน แต่ผมอยากจะให้ภารกิจนี้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ดี ผมเลยบอกว่าเธอตกลงที่จะทำภารกิจด้วย และนั่นมันทำให้เจโมโหมาก เขาก็เลยบอกกับคนแปลภาษาไปว่า หลังจากจบงานนี้ นายออกจากกลุ่มของเราไปเถอะ เพราะว่านายทำให้ประวัติศาสตร์ของกลุ่มเราที่มีมาถึง สี่สิบ ปีต้องเสื่อมเสีย และเมื่อถึงวันงานที่จะมีการประกาศการชนะเลิศของซุปเปอร์หมู ขณะที่มิจากำลังแต่งตัวอยู่ในห้องของเธอนั้น เจก็ได้ปลอมตัวเป็นบอยเข้ามาในห้อง แล้วเขาก็ได้ชูแผ่นป้ายกระดาษที่เขียนว่าขอโทษสำหรับทุกเรื่อง แล้วก็แผนการที่จะช่วยโอ๊กจาออกจากเวที เมื่อถึงตอนนั้นอย่าหันไปมองจอภาพที่อยู่ข้างหลังเธอ แล้วเจก็ได้ปีนหน้าต่างออกจากห้องไป พร้อมกับไปเตรียมความพร้อมกับพวกสมาชิกในกลุ่มของเขา และเมื่อได้เวลาลูซี่ก็ได้ขึ้นมาพูดบนเวที แล้วก็ได้เชิญมิจาขึ้นมาบนเวทีด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มองไปด้านหน้า มันก็มีกลุ่มคนกำลังพาเจ้าโอ๊กจาเดินเข้ามา แล้วมิจาก็เดินออกไป พร้อมกับยื่นผลไม้ไปให้เจ้าโอ๊กจา แต่ดูเหมือนว่าเจ้าโอ๊กจามันจำเธอไม่ได้ มันได้สะบัดเธอเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันเพิ่งถูกทารุณกรรมมา มิจาพยายามเดินเข้าไปหามัน แล้วก็กอดมันไว้ ดวงตาของเจ้าโอ๊กจา ตอนนี้มันแดงกล่ำ และในตอนนั้นเองเจก็ได้โทรบอกเพื่อนๆของเขาให้ลงมือได้ แล้วภาพบนจอที่อยู่ด้านหลังของเวที มันก็แสดงภาพวิดีโอตอนที่สัตว์ในห้องทดลองใต้ดิน ถูกทารุณกรรม ที่ได้บันทึกไว้จากเครื่องที่อยู่ในตัวของโอ๊กจา และเมื่อผู้คนได้มองเห็นภาพวิดีโอนั้น พวกเขาก็ต่างโวยวายเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้น แสดงความไม่พอใจกับบริษัทมิลันโด ที่ได้ทำแบบนี้กับพวกซุปเปอร์หมู ส่วนเจนั้นเขาก็มองไปที่มิจา แล้วก็บอกว่าอย่าหันไปมองนะ เพราะเธออาจจะรับไม่ได้ และตอนนั้นด้านหน้าเวทีมันก็เกิดความวุ่นวายโกลาหล แล้วพวกกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ก็ได้ฉวยจังหวะนี้พาเจ้าโอ๊กจาหลบหนี แต่ในตอนนั้นเองพวกตำรวจปราบจลาจลก็ได้เข้ามา ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กัน แต่ว่าฝ่ายชมรมอนุรักษ์สัตว์พวกเขาไม่มีอาวุธเลย จึงเป็นฝ่ายที่โดนกระทำซะมากกว่า แล้วในที่สุดพวกเขาก็ถูกจับกุม และไม่สามารถช่วยโอ๊กจาให้หลบหนีไปได้ ส่วนเจกับมิจานั้น พวกเขารอดจากการโดนจับกุม เพราะว่าคนที่แปลภาษาได้ขับรถมาช่วยเขาไว้ ส่วนทางด้านลูซี่ เธอก็ทำให้บริษัทเสียหายอีกแล้ว ดังนั้นพี่สาวฝาแฝดของเธอ ซึ่งเป็น ซี อี โอ คนเก่าก็ได้เข้ามารับหน้าที่แทน และในคืนนั้นมิจาก็ได้ไปที่โรงฆ่าสัตว์ของบริษัทมิลันโด เพื่อไปตามหาโอ๊กจา เธอคิดว่าถ้าพ้นคืนนี้ไปแล้ว เธอคงไม่มีโอกาสได้เจอกับเจ้าโอ๊กจาอีกแน่ เธอวิ่งหาไปจนทั่วโรงฆ่าสัตว์ แล้วเธอก็ไปเจอกับโอ๊กจากำลังเป็นรายต่อไปที่กำลังจะถูกช็อตด้วยปืนไฟฟ้า เธอก็ได้ตะโกนบอกให้คนงานหยุด แล้วก็ชูภาพถ่ายของเธอกับโอ๊กจาตอนที่ยังเป็นเด็กให้กับคนงานคนนั้นดู เขาก็ลังเลว่าจะทำยังไงดี แล้วในตอนนั้นเอง ซี อี โอ คนใหม่ก็ได้เข้ามาตรวจโรงฆ่าสัตว์พอดี เธอก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เธอเลยบอกกับคนงานไปว่าจะรอช้าอยู่ทำไม มีคนรอกินเนื้อหมูของเราอยู่ทั่วประเทศ มิจาเลยได้หยิบหมูทองคำออกมา แล้วก็โยนไปให้ ซี อี โอ คนนั้น พร้อมกับบอกว่าฉันต้องการซื้อโอจาขณะที่มันยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเธอหยิบเจ้าหมูทองคำมาดู เธอก็ตอบตกลง แล้วก็บอกกับพวกลูกน้องไปว่าจัดการส่งพวกเธอกลับบ้านให้ปลอดภัย ขณะที่มิจากำลังเดินออกจากโรงฆ่าสัตว์ มันก็ได้มีซุปเปอร์หมูอยู่ตัวหนึ่งได้คลอดลูกออกมา แล้วมันก็ส่งลูกของมันออกมาตรงที่มิจากำลังเดินอยู่ เจ้าโอ๊กจาเห็นอย่างนั้น ก็เลยอมลูกหมูตัวนั้นเอาไว้ในปาก แล้วหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ประเทศเกาหลี ที่บ้านของมิจาก็ได้มีสมาชิกตัวเล็กๆ เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ก็คือเจ้าลูกหมูตัวนั้น แล้วหนังก็ได้จบลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ